มาแล้วมาแล้ว
อันนี้นั่นนั่นนั่นลบแล้วลบแล้ว เอา ปุ๊บปุ๊บ นี่ใส่ละ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับไปหรือเปล่า มองที่เวียนป้องเก่านี่แหละเอา
นี่คือบ่เด่น
เอ้ย เข้าใจละ นี่ใส่ละตัวใหญ่นึง มามาพี่มา มองพี่มองพี่มันเป็นขั้นแยกมองพี่ พี่บุกเปลี่ยนเลยอู้ออกมานี่ละ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยพวงนี่เป็นตะออกมาแหง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่เรียบเสียงไฟมันไฟมึงงานหมอลำเว้ย ไอ้เสียมไอ้เสียมไอ้เสียมอุ้ยเขามาหาเจ้าบังหันนั่น ไอ้เสียมไอ้เสียมไอ้เสียมอุ้ยเขามาหาเจ้าบังหันนั่น น้ำน้ำน้ำไปแล้ว
เอาเลย ระวังน้ำน้ำเด้อ
ไอ้ เออลบไปลบเลย เออ โอ้ดีนะ มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ทางนี้ขึ้นปืนมาไหนอยู่
ปล่อยเด้อ ตัวเอาตัวเอา มันทับสั้นหลาย
เดี๋ยวนี่บ่วง
มันเหยียบพักวัดละบ่วง
บ่วงตายไปได้
นี่เลยหนูมันเหยียบพักบ่วง
ผ่านบ่วงเบิด
ขาสั่นเนี่ย เรา
เอาละวะเดี๋ยวเราต้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอาเลยเอาเลย
เอาละวะ ค่อยๆตัวมาเรื่อย
หูก็ตีนเหยียบไปเด้อหูมัน
มันอยู่ที่เอาเครื่องนี่ เราอยู่ข้างหู เขาไปหู เอาเครื่องมัน ค่อยค่อยค่อย ดูไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่เรียบร้อย
อะไรเงี้ยไป
คมคมคมไว้คมไว้
ความเด่นความเด่น
อืม เนี่ย
ที่มาหาหัวนะมันเนี่ยดูสัตว์ อ่ะต่อมาเลย
เอาละครับหนึ่งแต้มนะครับผม โอ้ มันก็มูไว้เพิ่น
ตีครับ มาเกี่ยมแห้ง
เอาละครับ เป็นตะโพแถมปองนี่ เนาะ
ลงมาเขาหู
อืมก็เห็น
ลงน้ำ
ไปบ่
เสียงหยุดหยุด
โดนน้ำไหม
หยุด
มันนู้ลงน้ำเนี่ย
นี่หน่อย
โอ้ยแก้วปลาหรอก
ไอ้เสียมไอ้เสียมไอ้เสียมอุ้ยเขามาหาเจ้าบังหันนั่น
ค่อยๆเลยค่อยๆเลยโอ้แก่ขาแย่เจ้าหนู
เจ้าเงยขึ้นมันพอดีมันมาหลบ
ไม่กลัวเป็นหนูกวาดขี้ไถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยขึ้นมานี่ละ ค่อยๆชั่วเอา
ซ้ำตัวบังหันน่ะ
ไปหาจ่าโทษนะ เหลื่อมตาไม่เห็น ขึ้นน้ำเลย
เดี๋ยวมันก็มาอีก
ใส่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 หุ่นน้ำหัวน้ำหัวน้ำ
น้ำน้ำ
หัวน้ำไปแล้วใส่ใส่ ปุ่นปุ่นไปตะปุ่นน่ะ นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นเลียนจุ่มจุ่มน่ะ
เออปล่อยปล่อยปล่อยอะไรตัวอีก
ตลาดลาย
หมดหยุด
เห็นเสียงมันเลี้ยงกลับปั๊บ
อืม
โดนน้ำเลยวะ ลงน้ำเนาะ
เออ
กลัวเป็นหนู
โอ้ยมันเดี๋ยวเอาเจ้าก็ได้
ข้าวว่าจะหนูวิบมาเดียวเนาะเรียกเนาะ ใส่เลยตัว
มันบ่อยู่ โอ้ตัวงามอยู่ได้เบิ่งหันนะ กล้องเห็นอยู่เดี๋ยว
เอาเลย ระวังหินน้ำนะเด้อ
บ่ต้องว่าแห้งเด้อ
ตัวเอาก็ได้ ตัวซ้ำกันหมดเลย
อืมแม่นครับผมเห็นเบิดตูเลยครับ
บ่รัด
ใช่
อยู่ไกลโพดอะไร
มันบาดปืนไปบ่ได้เนาะ
คือยาว แต่ก็ว่าขึ้นมาผิวเนาะ
โมเดลกล้องเปลี่ยนเบิ่งหันมันก็บ่มาของเปลี่ยนเนาะ บ่ถือบ่
โอ้นี่มันมายืนอยู่กับกันมา
ลบแล้วบ่ลบ บ่เดี๋ยวขอถ่ายอยู่
ลบไปตะเกาตะเกา
อ๋อ
กูหากูนี่หามึงเลย
คนละตัวเด้อตัวนึงมันไปล่ะ ยิงหนูแลนบ่ถือต้น
คอยคอย
เฮ้ยนั่นหยุดมาแล้ว ลุก อยู่ไสล่ะ
นี่กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับไปแล้วบ่
คอยคอย
หมุนฮอดตีนข่อย
คอยคอยคอยมันดีเด้อคอย
เดี๋ยวที่เวียนขว้างเก่านี่ล่ะเอ้า หลุด
นี่มันมาขวางปูปูนี่
มันมาคนนั้นนั่น ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่ หยุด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 โอ้มันเดียนบ่เศร้าเด้อ
ปล่อย
อืม
มันจะ
หยุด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 
นี่ปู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 
เอ้ย
ใช่ใช่
ไปได้ละอยู่ไสล่ะ
ค่อยค่อยค่อยแย่มา
ไปแล้วบ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปลองทำไปลอง
มันหมุนตีนข่อย มาใหญ่มาพี่เด้อ ตัวใหญ่นึง หมุนตีนข่อยทกตีนเหยียบน้ำบ่ทันน้ำมันแล่นหลบก่อน
ค่อยเด้อค่อยเด้อ
ตัวใหญ่จริง
โอ้ยหยุดหยุดหยุดไปแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไปซ่าก่อน
นี่
เออ
เดี๋ยว
ตัวก็มองตัวก็มองเด้อ
เดี๋ยว อยู่
เดี๋ยว
ไว้
เฝ้า
คนละตัวคนละตัวคนละตัว
ยังอยู่คนละตัว
ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งย่างเข้ามาเด้อ
เอาลูกหลาที่เจ้ายิงผู้ถือได้หัน
ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อย
โอ้ย
เดี๋ยวซ่าซ่า
เอาบ่อยู่ใช่ป่ะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
หนูใหญ่ตัวนี้ลบได้
มันมีตัวนึงบักใหญ่เลย
เออมันลบอยู่หั่น
โอ้ใหญ่
เดี๋ยวซ่าซ่า
บ่ตามเห็นอยู่เนาะ
บ่เห็นมาเลย
บ่ขามบ่ขามบ่ขามเหยียบไปอยู่
โอ้โหไปถอดลูกนาออกถอดลูกนาก่อน
เอาเก็บ
อันนี้ตัวน้อย
แต่ว่ามันก็พูดในตัวใหญ่มันค่อยรวยๆเอาเลยมันบ่ได้
เอาค่อยมืด
มาคอยว่าหยาติงยกอยู่เนาะ
เนี่ย มันมาแบบควายนะ
เออ
แล้วออกพื้นที่ไปดึงลูกนาออกก่อน
มันกลับแล้วขากลับแล้ว
มันขามาแล้ว ขาลงสานั่น เพราะมันเดินไปหันเนาะ
มันลงไปมันลงไปมอง
มันแล่นเวียนไปทางหัว
ไปขั้นคุณละ
หกเลย ไปตามมัน
หัวมาเหยียบ
บ่มาดอก
อู้บักใหญ่เลย
มาบ่ได้ยิงซ้ำอย่าบ่เลย
โอ้ คนลูกนาออกได้คุณลุยมาเห็นบ่
เห็นแตะหังลุยๆเนาะ